กับข้าวอย่างแรกลงมาแม่ก็ทำเสร็จแล้วจ้าแกงจืดผักกาด
นี่ใส่อะไรยังใส่อะไรยังลูก
หอมดี ใส่มะนาวยังไม่ใส่น้ำปลาเลยใส่มะนาวกับพริก
ใส่มะนาวแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ภรรยาทำหอมกับกระเทียมเอาไว้
ผัด
วันนี้ทำอะไรกินครับ
ทำผัดเตเป้
ฮะผัดเต็มเป้
เออไม่ใช่
ผัดอะไร
เตเป้ทำ
ก็แล้วแต่ภรรยาจะทำอะไรอ่ะผัดกะเพราเหรอ
เดี๋ยวผัดปลาแซลมอนให้กินกะเพรา
กะเพราปลาแซลมอนใส่เต็มเป้ด้วย
แล้วก็
ต้มจืดเห็นเมื่อเช้าต้มไข่ไปแล้วด้วย
ทำกระเทียมเยอะๆเลย
มาเดี๋ยวปั่นกระเทียมให้นะ
ให้ปั่นใส่ที่ก็ได้ละอันนี้คือดีมากเลยใช้งานง่ายมันใน TikTok ไม่ถึง100นะ100 กว่าบาทร้อยเดียวร้อยเดียวจิ๋วดีเนาะ
เอาใส่ให้ตรงล็อกค่ะ
เดี๋ยวนะเอ๊ะใส่ถูกเปล่า
ไม่ถูกค่ะไอ้ฝาอยู่ไหนอะฝา
ฝาอะไรคะ
มีฝาอีกแผ่นหนึ่งฝาปิดอะฝาปิดอยู่ไหน
อ๋อใช่ไหมมีนี่ไง
อืม
ว่าอยู่ทำไมไม่ตรงล็อก
แหมใช้ดีมากเลย <laughs> ใส่ให้ตรงล็อกค่ะ
นี่ ลืม เนี่ยมันจะมีรูตรงนี้เนาะ
เสร็จแล้วก็ฝาให้ตรงล็อกค่ะข้อดีของนี้คืออะไรรู้ป่ะดีกว่าอันใหญ่อะมันเขย่าได้เออ
ยก ใช้ง่าย ใช้ง่าย
อันใหญ่มันเขย่าไม่ได้
สะดวกพอแล้วมั้งอีกนิด โอเคพอละนี่ก็เอาออกเอาออกก็ง่ายๆเอาไปล้าง
เอาปั่นแค่นี้เหรอที่เหลือค่ะ
แม่จะปั่นหรือจะทุบแม่ชอบทุบเอามันจะได้หอม
ไม่รู้ที่เหลือทำอะไรอ่ะ เหมือนกันเหมือนกันอ่ะปั่นเลยค่ะ
ทุบเองเหรอ
อันนี้ปั่นเลยไหมปั่นแล้วเป็นอย่างเงี้ยปั่นแล้วเป็นเงี้ยปั่นเลยไหม
นะแม่เอาไป <laughs> ก็พอแล้ว
เดี๋ยวทำอะไรอ่ะกะเพราอ่ะพอใช้ไหมเท่านี้
พอค่ะแค่นี้ก็พอแล้ว
พอนะ งั้นเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเก็บเข้าตู้เย็นไว้ก่อน
เก็บนี่ไงมี
มีอุปกรณ์เหรอโอ้ของครบอ่ะเก็บไว้ก่อน
ชอบแบบ
กล่องอย่างนี้ดียังไงครับ
นี่ไงมันระบายน้ำลงไป
ของได้ไม่เน่า
ปิดฝาไว้
โอเคครับเดี๋ยวสามีไปเก็บให้นะ
เอาไว้ที่ก่อนเผื่อจะต้องใช้
อ่ะ ได้อันนี้ภรรยาให้หั่นยังไงครับเต็มเป้เนี่ย
หั่นยังไงก็ได้ค่ะ
ได้ครับอ้าวผัดมาม่าเฉย
อยากกิน
อยากกินอันนี้ต้มน้ำซุปไว้ผสมกันเลยเหรอเดี๋ยวนี้เอาไปอบก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำอะไรค่อยทำอบให้แห้งก่อนเอาไปเก็บก่อนระหว่างนี้ก็ทอดปลาสลิดไปด้วยโอ้ระวังกระเด็น
ในไข่ต้ม8 นาทีดูว่ามันจะเป็นไข่ส้มไหมชอบกินไข่แบบส้ม
ยางมะตูม
ไม่ใช่สุกกว่านั้น
มากกว่ามะตูม
ใช่ให้มันเป็นแบบไข่ส้มอ่ะไข่ส้มข้างในแต่ว่ามันไม่ได้เป็นยางมะตูมแบบไข่แดงมันส้มแล้วก็เอาไปแช่น้ำเลยเนาะเดือดแล้วก็จับเวลา8
เรียกว่าไข่ส้ม อ่า
นาทีแล้วก็เอาออกแล้วก็ไปแช่น้ำเย็นเลยแล้วก็จะทำให้แกะง่ายด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะส้มหรือเปล่า
ส้มหรือบ่อ
สุกแล้วเนาะ
สุกแล้วเหลือจะสุกนี่ไงเห็นแล้วไข่แดงเกินไป
ส้มไหมคะ
น่าจะเกินไปหน่อย
เกินไม่พอดี
เออ พอดีเหรอ
ใช่หนูดูก็รู้ว่ามันพอดีพอดีเป๊ะเลยมา
ยังไงเราจะรู้ได้ไงหั่นอ่ะมีดค่ะ
เดี๋ยวไม่ค่ะ
โนสกปรก
ล้างสิคะ
เขาใช้เชือก
แต่อันนี้ก็ได้
อันนี้ใช้หนังยาง
นี่มันไม่เท่าไหร่หรอก
โอ้มันสกปรกนะ
จับอย่างนี้สะอาดแล้วแค่นี้เองนี่ส้มๆอย่างนี้ เนี่ยหนูอยากกินอย่างเงี้ย
โอเคก็คือหลังเดือดแล้ว ต้มต่ออีก8 นาทีเอาพอหั่นอันเดียวพอ
จับเวลา8 นาที แล้วก็เอาออกเลยนะไม่ใช่8นาทีแล้วเอาออกแล้วแช่ในน้ำร้อนไม่ใช่นะมันก็จะสุกเพิ่มนะ
ไข่ส้ม
ต้มใครสอนหนูก็ไม่รู้นะหนูแล้ว
วันหลังอย่าทำ
อือฮึ
เนี่ยเดี๋ยวลูกมาแล้วก็ต้องไม่ทำหนังยางมันสกปรกมากมันใช้เคมีด้วยซื้อมาใหม่ๆอ่ะรู้เปล่าว่าเปิดถุงออกมาแทบจะเป็นลมแบบ
เวอร์
กลิ่นเคมีเต็มไปหมดเลยใช่วันหลังอย่าทำใช้เส้นด้ายหรือใช้เชือก
ค่ะปลาสลิดเป็นแผ่นเลย
ได้มาแล้วปลาสลิด1แผ่น
มาเป็นแผ่นเลย
คั่วพริกก่อนขั้นแรกไม่ใช่พริกคั่วกระเทียมก่อน
หมดนี่แหละเยอะแยะบ้านเรามีหนูเอาไว้จนแบบเน่า
รอบนี้ขอเป็นกะเพราจริงๆนะครับ
ค่ะ
มีกะเพราปลอมด้วยเหรอ
5 ใบ
ไปกินข้างนอกอ่ะใส่5ใบ
เดี๋ยวใส่อันปลาที่
เป้นะ
เดี๋ยวเพิ่ง
เราปรุงเครื่องก่อน
เอาออกก่อนก็ได้อันนี้ซีอิ๊วขาว
ปรุงเครื่องใน นี้เหรอ
ได้เดี๋ยวทำอีก
อ๋อเดี๋ยวทำเองอ่ะสูตรของภรรยา
ซีอิ๊วดำหวานใส่ทุกอย่างนี่แหละค่ะอย่างเลยค่ะ
ใส่ทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ปลายี่ห้อ
ใส่เข้าไปแล้วไงต่อ
แล้วก็เหลืออะไรอีกน้ำมันงาค่ะ
ใส่ค่ะ
ใส่ให้มันไม่กลิ่น
เอาอย่างคะอันเนี้ย
ยังค่ะ
อย่างผัดก่อน
ขอใส่น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลอีกแล้ว
ไม่ใส่ก็ได้อะมา
เอาอะไร
เอาลงมาเลยค่ะ
เอาอะไร
เทมเป้อะนิดนึง
มีอยู่แค่นี้
ผัดไป
<laughs> ได้จ้า
ขอน้ำก่อนน้ำไปนิดนึงให้มันมีน้ำอีกค่ะอีกค่ะโอ้เยอะเลยแป๊บนึงนะ
แล้วไงต่อ
กะเพราใส่ทีหลังค่ะ
เอากะเพราใส่ทีหลังเหรอ
ตอนแรกว่าจะโรยไม่ดีกว่าเพราะว่าอันนี้ใส่ไปเลยเนาะ
ใส่เลยค่ะแซลมอนค่ะ
แซลมอนอันนี้แซลมอนสุกแล้ว
สุกแล้วค่ะก็ไม่ต้องคนเยอะใช่ไหมเปิดไฟแรงไหมคะแซลมอนเต็มเป้ผัดกะเพรา
เอาใบกะเพราลงมาเลย
เอาค่ะใบกะเพราค่ะ
โอ้
เต็มคาราเบล
ตลอดเลยเนาะหล่นไม่เอาละ
เอาสองช้อนไหมครับ
บอกค่ะไม่ต้องการ
โอ้โห
เยอะน่ากินค่ะ
น่ากินครับแล้วกับข้าววันนี้มีเยอะเลยมีไข่ต้มมีผัดกะเพรามีมาม่าผัดมีแกงจืดมีปลาทอดแล้วก็มีกุ้งป๊อปกับ เต็มเป้อบ
จากที่เหลือเมื่อวาน
มีอันนี้ด้วยนะปลาจิ๋วข้าวเสร็จแล้วอาหารสุกแล้วไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวซักพวกนี้ไว้ก่อนนะ
ได้แล้วไปกินข้าวกันนะครับได้ครับ
ใช่แล้วก็ไปกินข้าว ขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามนะคะฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ